วันนี้เราเอาโปรเน็ตนะครับที่ ผมจะมาบอกวันนี้นะครับ นั่นก็คือโปรเน็ตอะไรรู้ไหม โปรเน็ต4เมกราคา150 บาท แล้วก็โปรโทร ฟรี นะครับ50 บาท100 นาที นะครับ30 วันนะ ก็คืออย่างนี้เป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยนะครับไปรับชมกันเลยนะครับ ท่านผู้ชมไปรอรับชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมพีรพลมีเดียนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา พูดเกี่ยวกับเรื่องโปรที่ผมจะมาบอกวันนี้นะครับ จะเป็นโปรเน็ตนะครับ ที่ผมจะมาบอกวันนี้นะครับ ก็คืออย่างนี้เลย นะคนนิยมกันเยอะมากๆเลยนะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ โปรเน็ต ที่ผมจะมาบอก นะครับ จะเป็นโปรเน็ต4เมกนะ โปรเน็ต4เมกนะครับ150 บาทนะครับ ก็คือ อันนี้มันไม่จำกัดนะครับ แต่ว่า มันไม่จำกัดความเร็ว นะ แต่ว่ามันต้องจ่าย150 บาทเนาะ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ แต่ว่า รู้ไหม ต้องกดรหัสตามนี้เลยนะครับ กดดอกจัน900ดอกจัน1522สี่เหลี่ยม แล้วก็ทำการโทรออก เป็นการสมัครเน็ต150 บาทนะครับ เน็ตไม่อั้นมอเตอร์สปีด ความเร็ว 4 เมกะบิต ราคา 150 บาท 30 วัน มันจะเป็นประมาณนี้ มันจะต่ออายุอัตโนมัติ นะครับ แล้วก็ อีกต่อตัวหนึ่ง นะครับ ก็คือ โปรโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ 30 วัน 100 นาทีนะครับ 50 บาทนะ ก็คือกดตามนี้เลยนะครับ กดดอกจัน900ดอกจัน9710สี่เหลี่ยม แล้วก็ทำการโทรออก นะครับ เป็นการสมัครเน็ต เป็นการสมัครโปรโทรฟรี 50 บาท มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถสมัครได้นะ สมัครได้ทุกเบอร์ทุกซิมเลยนะ มันจะเป็นประมาณนี้ สมัครได้ทั้งซิมเก่าและซิมใหม่เลย นะครับ โอเคไหม ต้องลองกดรหัสของค่ายทรูดูก่อนนะว่าสมัครได้หรือเปล่า นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคไหม ซึ่งคิดว่า ของคุณเนี่ยน่าจะคุ้มอยู่แล้วแหละ นะ ก็คือมันจะคุ้มนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ นะครับ ก็คือมันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคไหม ซึ่งแต่ว่าคิดว่าจ่าย เหมา150 บาทเนาะ บางทีก็ไปจ่ายของ AIS ตั้ง350บ้าง นะ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคไหม จ่ายบางทีก็ไปจ่ายของ700บ้างเนาะ มันก็แพงนะ แพงขึ้นไปนะครับ มันจะ เป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคไหม แล้วก็ ตัวเนี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ โปรเนี้ยมันก็ถือว่าถูกคุ้มนะครับ ถูกคุ้มที่สุดแล้วนะครับ เหมาะกับตัวเราด้วยนะ โปรเน็ตตัวเนี้ยนะครับ ก็กดตามนี้เลยนะครับ กดดอกจัน900ดอกจัน1522ย้ำนะครับ กดดอกจัน900ดอกจัน1522สี่เหลี่ยม แล้วก็การโทรออกนะครับ แล้วก็กดดอกจัน900ดอกจัน1522สี่เหลี่ยมแล้วก็ทำการโทรออก เป็นการสมัครเน็ต150 บาทนะ4เมกนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ แล้วก็โปรโทรนะครับ50 บาทนะ ก็คือ100 นาทีนะ กดตามนี้นะครับ กดดอกจัน900ดอกจัน9710สี่เหลี่ยม แล้วก็ทำการโทรออกนี้เป็นการสมัครโปรโทรฟรีแล้วนะครับ โอเคไหม มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคครับ โอเค ก็รอติดตามการรับชมนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ